สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาชมหัวชมสวนคือเก่าแล้วครับผมมาเบิ่ง หัวสวนมีอิหยังเปลี่ยนแปลงบ่ครับเบิ่งเลยครับ นี่นะครับ ทางเขาสวนกะโอ้หญ้ากะหลายครับนี่ ต้นมะฮุ่งกะบ่ขึ้นเลยเห็นบ่หญ้า พี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นมะเขือ หญ้าขึ้นคักขึ้นเนี่ยพวกนี้ตะกี้พระอีตูข่าตะไคร้งามๆกับ โอ้ยฝนมาบ่ได้เห็น เบิ่งเลยครับบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เบิ่ง เชี่ยหมกบวบก็จะมันละนี่ละนัด ระบุมระบำระบุมระเวอโอ้หลายคักหลายเนี่ย ปุ่นน่ะเท้าขึ้นไป น้ำต้นนั่นต้นนี้ เบิ่งดูพี่น้องเห็นบ่ เขี้ยหมกบวบ ปุ่นน่ะ หมกบวบพี่น้อง เห็นบ่ คักเนี่ยบ่ อู้พุ่นหน่วยหนึ่งพุ่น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  ปาดอยู่สูงได้เจ้าได้ปะที่นี่ปุ่นน่ะเห็นบ่ อยู่สูงได้เจ้าได้เนาะบัดนี้ เบิ่งทางคาตะไคร้ต้นมะฮุ่งกันโอ้ยเบิ่งเนี่ย เหี่ยวเหียบแหยงสะดุก้นออกไปปลูกมันงำต้น หมกบัวป้อนี่ ทุเรียนพี่น้องเนี่ย ก็บ่ขึ้นบ่เกิดทุเรียนข่อย อู้อันนี้ผู้ใดมาเฮ็ดลมนี่ เอ้า มันหยังล่ะที่นี่พี่น้อง มันหยังล่ะ มันก็เอ้าเฮ็ดพอ อื้อ มาจากไหนมาเกิดอยู่นี่บัดที่นี่โอ้ ปัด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  โอ้โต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 แตกเพิ่งเลยพี่เงี้ยเพี่ ลองดูนะหางมันนะ ปะโถ เห็ดผอเห็ดผอเห็ดผอ เกิดมาเกิดอยู่นี่ตัวนี้ปืดเอ้าโอ้ยบ่แม่นเห็ดตัวนี้ เสกกระเบื้อง นี่ครับ ปาดเกิดคักเกิดเนี่ยจ้ะ เอ้าเก็บมาเบิ่งกันนะ โอ้เอ้า จะได้เอาเสียมาเสียเอาเอาซุปนี้ก่อนเถอะเนาะ นี่ เก็บเอาซุปมันนั่น แตกเขือบนี่ละโอ้จงไว้เป็นเสือซะบ่ พูดนะเห็นบ่ บ่มันดินนี่เห็นบ่เห็ดคักเลยนี่เห็นบ่ บ่มันดินบ่แม่นตัวนี้ อุ้ยขันมันอยู่พุ่น ขอกไก่ ขันมันอยู่ในขอกไก่มันไก่เคี้ยกินหมด นี่ โอ้บ้านเฮาก็อุดมสมบูรณ์ตัวสวนเฮานี่ ดูมึงดูมึงดูฮ้อน กวดมาปุ้ยมีแต่แนวเดียว เอเล่เอเล่ เบิ่งดูพี่น้อง เห็นบ่ ปุ่นนะ โอ้ ได้บุนะ ปุ่นนะพ่อปนอยู่เด้นี่ อ๋อเพิ่นพาปนบ่คือเฮ็ดพอนี่ เพิ่นพาปนเฮ็ดพอบ่พี่น้อง บ่มันเพิ่นพาแต่อันแกงบ่ฮึเฮ็ดพอเนาะ เฮ็ดพอเพิ่นพาแกงเพิ่นบ่พาปนบ่ได้ ผมเสียไปปนตัวมันได้หน่อยซ้ำนี่ได้นี่ นี่นี่กำนึงนี่ละ เฮ้ยปล่อยไว้เป็นเชื้ออยู่นี่เนาะ ปล่อยเป็นเชื้ออยู่นี่บ่หาบ่อีกกันนะ เปิดหาบ่นะมีอีกบ่ โอ้ยมันคือเกิดอยู่จุ่มเดียวจังซั่น เชื้อมันลงนี่บ่ มื้อนั้นนั่นเพิ่นมาล้างเห็ดอยู่นี่เพิ่นก็เลยโยนสาดน้ำมาทางนี้แสดงว่ามันเกิดอยู่หม่องเดียวเนาะ เอาเอาได้ซ้ำนี้ก็เอาซ้ำนี้ละพอได้ไปป่นครับพี่น้องเอา ฝากซ้ำนี้ละครับผมเห็ดเพาะครับเห็ดเพาะ